ฮอดฤดูหมากไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มากินหมากไม้เด้อ ตกแลงๆ มานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็หากินหมากไม้เนาะ อาหารแลงของเฮามื้อนี้ มะระ <laughs> ยอดผักไส่เนาะ นึ่งข้าวไว้ ระหว่างรอเฮาก็ไปหาเลาะหาเที่ยวหากินหมากไม้ธรรมชาติของเฮาหั้นแหละ ตามฮั้วตามสวนเฮา มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดแต่งกิ่งทุเรียนเนาะ ทุเรียนกกเดียวทะนุถนอมแฮง เกิดมาบาดใดก็ตาย เกิดมาบาดใดก็ตาย กกนี้ใหญ่สุด บ่ฮู้ว่าสิได้กินหมากหรือบ่ เพิ่นแต่งกิ่งเนาะ นักเกษตรเฮา เพิ่นตัดกิ่ง บ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือสิตาย <laughs> วิชาการเพิ่น หวังว่าคือสิบ่เป็นคืออีแม่เนาะ ไปเด็ดใบหมากแตง ใบหมากถั่ว จนบ่ได้กิน จนขึ้นฉายาว่าเพี้ยสองขา <laughs> เพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งในยูทูบมาเฮ็ด พอดีว่าตายเบิด ปีนกกขึ้นพร้อมอีก โอ้ ตาย้านง่าหัก คนจ่อยก็บ่ว่าดอก อันนี้ส่ำช้าง อันนี้ก็กกหมากหุ่งเฮาเนาะ กกหมากหุ่งสู้ชีวิตแฮง ได้กินหลายงวดแล้ว อันนี้จะเป็นบ่อปลา หนองปลาเก่า แต่ว่าบ่ได้ใช้แหละ แต่กี้เลี้ยงปลาเนาะ กลับมาเบิ่งอาหารแลงเฮา หน่อไม้อีกแล้วจ้า คลิปใดบ่มีหน่อไม้คือบ่แม่นนางน้อย <laughs> มื้อนี้กินต้มหน่อไม้กับแจ่วกะปิเนาะ แต่ว่าคิดอยากตำส้มเนาะ ก็เลยสิตำหมี่ใส่หน่อไม้อีกแล้ว เอาหน่อไม้มาตำ ตำใส่หยังก็แซ่บเนาะ ตำใส่ข้าวปุ้นก็แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้หมี่มาถุงหนึ่ง วัตถุดิบบ่มีหยังเลย มีแต่หน่อไม้กับใบบัวละพา และหมี่เท่านั้น กายนั้นกะเกลือ ปลาแดก แป้งนัว <laughs> แต่ว่าเมนูแบบนี้นี่แซ่บเด้อทุกคน ส่ำอยู่ฮ้านเลยได๋ เพราะว่าตำแซ่บ <laughs> บ่มีไผย่องกะย่องเจ้าของ ปลาแดกเฮากะแม่บุญล้ำค่ะ ตำไปหยวกไปเว้าไป แล้วเรียบร้อย มีตั้งแต่เอาเส้นใส่ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน หน้าตาบ่ทันแล้ว <laughs> ใบบัวละพาเนาะ แล้วกะซอยผักบั่วหัวแดงใส่นำแหน่จักหน่อย นี่ เห็นบ่ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ มาซิมเด้อ คันอยากฮู้ว่าแซ่บ กินสองคน ตำส่ำนี้พอดีงาม ตำหลายก็ย้าน แดน รสชาติไว้ทีหลัง เอาหน้าตามาก่อน <laughs> ได้เวลากินแล้ว มากินนำกันนะจ๊ะ กินกันสองคนเนาะทุกคนเนาะ กินตอนแลง มื้อแลงนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิเกิดหยังขึ้น แต่บ่เป็นประเด็น บ่เป็นปัญหา ถ้าอยากจักโมงก็ต้องได้กิน และแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะนั่งกินอย่างเดียว <laughs> กินไปกินมาเกือบเบิดทุกคน คิดว่าสิอิ่ม แท้บ่อิ่มทุกคน กินหน่อไม้ก็เกือบเบิดเลย แบบว่าบ่ได้กินดนหั้นนะ ก็เลยกิน คือจะว่ากินไปแซ่บไป กินไปแซ่บไปหั้นนะ เสียดายที่ว่าตำน้อย แต่ก็โอเค พอให้คิดฮอด คันตำหลายจนเหลือก็บ่คิดฮอด เอาไปเอามาเบื่อบ่อยาก